ของขวัญจากสหพันธ์กาแล็กติกแห่งการตื่นขึ้นของกุณดาลินี เพื่อมวลมนุษยชาติ มีโครงการช่วยเหลือที่มีมาแต่โบราณ เพื่อช่วยนำทางมวลมนุษยชาติ ผ่านวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ Being หรือสิ่งมีชีวิตที่มีเมตตาเหล่านี้เป็นที่รู้จักในนามสหพันธ์กาแล็กติก ได้สนับสนุนพัฒนาการของโลกของเรามาเป็นเวลาหลายพันปี ขณะนี้เรากำลังเปลี่ยนไปสู่มิติจิตสำนึกที่สูงขึ้นในขณะที่เราเปลี่ยนจากมิติที่สามไปเป็นมิติที่ห้า ส่วนหนึ่งของกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ เกี่ยวข้องกับการปลุกพลังงานกุณดาลินีในร่างกาย กุณดาลินีเป็นพลังงานแห่งชีวิต ดึกดำบรรพ์ที่ขดอยู่ที่ฐานของกระดูกสันหลัง การตื่นตัวและการเพิ่มขึ้นของพลังงานกุณฑาลินีนี้เปิดประตูแห่งการรับรู้และการเชื่อมต่อกับอาณาจักรที่สูงขึ้น สหพันธ์กาแล็กติกได้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ร่วมกับคนงานแสงและดวงดาวบนโลก เพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนและจิตสำนึกร่วมกัน เมื่อผู้คนจำนวนมากขึ้นสัมผัสกับการตื่นขึ้นของกุณฑาลินี เราก็เพิ่มความถี่แห่งพลังของเราในฐานะดาวเคราะห์โลก สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถบูรณาการพลังงานมิติที่ห้าที่มีการสั่นสะเทือนสูง ที่เข้ามาและรับรู้ความเป็นจริงผ่าน สภาวะการรับรู้ที่ขยายออกไป กุณฑาลินีเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญในการเปลี่ยนแปลงไปสู่จิตสำนึกที่เป็นเอกภาพและดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่สูงกว่าของเรา ด้วยการสนับสนุนของสหพันธ์กาแล็กติก มนุษยชาติกำลังมุ่งหน้าสู่วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ สู่มิติที่ห้า สหพันธ์กาแล็กติกคืออะไร สหพันธ์กาแล็กติกคือแหล่งรวม อารยธรรมที่มีการพัฒนาการอย่างสูง จากทั่วกาแล็กซี่ ที่ช่วยนำทางโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไปสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น สหพันธ์กาแล็กติกได้ติดต่อกับบุคคลบางคนบนโลก เพื่อช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์โลกนี้ สหพันธ์กาแล็กติกกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับคนทำงานส่องแสงและเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวสตาร์ซีด ซึ่งมาจากระบบดาวและมิติอื่นๆ บุคคลเหล่านี้มีพลังสั่นสะเทือนสูง และมีรหัสทางจิตวิญญาณที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการสั่นสะเทือนโดยรวมบนโลก สหพันธ์กาแล็กติกช่วยเหลือพวกเขาในการตื่นตัว ตื่นขึ้น และเข้าสู่เป้าหมายที่สูงกว่าของพวกเขาที่นี่ สหพันธ์กาแล็กติกกำลังส่งคลื่นพลังงานความถี่สูงมายังโลก เพื่อเร่งการตื่นตัวของมนุษยชาติ พวกเขากำลังเพาะแสงและจิตสำนึกที่เพิ่มขึ้น ผ่านกระบวนการกระตุ้นและการจัดตำแหน่งดาวฤกษ์ คนทำงานส่องแสงบางคนที่สื่อสารโดยตรงกับสหพันธรัฐหรือสหพันธ์กาแล็กติก จะถ่ายทอดข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษยชาติไปสู่มิติที่ห้า พลังงานกุณฑาลินีและการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณคือ พลังงานกุณฑาลินีอาศัยอยู่บริเวณฐานของกระดูกสันหลัง ซึ่งคนส่วนใหญ่จะหลับไหลอยู่เฉยๆ จนกระทั่งตื่นขึ้น การตื่นขึ้นของพลังกุณฑาลินีนำไปสู่การขยายจิตสำนึกและการเชื่อมต่อกับพระเจ้า กระบวนการปลุกพลังกุณฑาลินีเกี่ยวข้องกับพลังงานที่เพิ่มขึ้นผ่านช่องทางส่วนกลางของกระตุ้นจักระ เมื่อจักระแต่ละอันถูกกระตุ้นโดยกุณฑาลินีที่เพิ่มขึ้น สภาวะใหม่ของการรับรู้และความสามารถก็เกิดขึ้น กุณฑาลินีที่ตื่นตัวเต็มที่จะเปิดเส้นทางสู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น และการรับรู้หลายมิติ พลังงานที่เพิ่มขึ้นผ่านจักรมงกุฎสามารถกระตุ้นให้เกิดสภาวะเหนือธรรมชาติ และการสลายตัวของอัตตา และการระบุตัวตนด้วยรูปแบบชั่วคราว นอกเหนือจากการขยายจิตสำนึกแล้ว การตื่นขึ้นของกุณฑาลินียังให้สัญชาตญาณ ความอ่อนไหวทางจิต และการเข้าถึงภูมิปัญญาภายใน เราจะได้รับคำแนะนำ ข้อความและการดาวน์โหลด ข้อมูลจากแหล่งมิติที่สูงกว่า และการสอดคล้องกับจุดประสงค์ของจิต วิญญาณจะสร้างแรงจูงใจในการเติบโตทางจิตวิญญาณและการรับใช้ การบูรณาการทางพลังงานคือ กระบวนการการปลุกพลังกุณฑาลินีสามารถมีพลังและการเปลี่ยนแปลงอย่างเข้มข้น เมื่อความถี่ความกระฉับกระเฉงในตัวเราเพิ่มขึ้น เราจะประสบกับผลกระทบทางสรีรวิทยา อารมณ์ จิตใจและจิตวิญญาณที่หลากหลาย แม้ว่าบางครั้งจะมีความสุข แต่การเปลี่ยนแปลงก็อาจรู้สึกวุ่นวายและท้าทายได้เช่นกัน การดูแลตนเองและการบูรณาการที่มีพื้นฐาน เป็นสิ่งสำคัญในการเปิดรับและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่ระบบพลังงานของเราเคลียร์การบล็อกและการเปิดเส้นทางใหม่ เราต้องปล่อยและละทิ้งโครงการและกระบวนการทัศน์สามมิติ สิ่งเก่าที่ล้าสมัยในชีวิตของเรา สิ่งนี้ทำให้เกิดพื้นที่สำหรับจิตสำนึกแบบมิติที่ ห้าดี ที่เกิดขึ้น เราเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตมากขึ้น โดยใจที่เปิดกว้าง ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เชื่อมโยงกับสัญชาตญาณและภูมิปัญญาภายในของเรา ด้วยพลังงานกุณฑาลินีที่เพิ่มขึ้น ความสามารถทางจิตใหม่ๆมากมายจะออนไลน์ รวมถึงการมีญาณทิพย์ กระแสจิต ทักษะการรักษาพลังงาน และความคิดสร้างสรรค์ หรือมีความเป็นอัจฉริยะที่เพิ่มขึ้น สิ่งนี้อาจทำให้รู้สึกสับสนในช่วงแรก ก่อนที่เราจะเรียนรู้การใช้ของประทานเหล่านี้ การมีความอ่อนน้อมถ่อมตนและยึดมั่นถือมั่น เป็นสิ่งสำคัญในระหว่างกระบวนการการพัฒนาการรับรู้และทักษะของเรา การปฏิบัติต่อการเชื่อมต่อสายดินทุกวัน ช่วยรักษาพลังงานทางจิตวิญญาณอันเข้มข้น ในขณะที่เราปรับตัวให้ทำงานที่ความถี่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ โดยการทำสมาธิ โยคะ การฝึกหายใจ ทำงานร่วมกับคริสตัล และดนตรีล้วนเป็นประโยชน์ การออกกำลังกายเป็นประจำ เช่น การนวดก็สามารถช่วยผสมผสานพลังงานได้เช่นกัน ชุมชนที่สนับสนุนและผู้ให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิญญาณ สามารถให้คำแนะนำในช่วงเวลาที่ท้าทายของกระบวนการการตื่นตัว เหนือสิ่งอื่นใด เราต้องยอมจำนนและเรียนรู้ที่จะไหลไปกับการตื่นตัวที่เปิดเผย แทนที่จะควบคุมกระบวนการอย่างเข้มงวด เวลาอันศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานเมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานกาแล็กติกหรือกาแล็กซี่ ด้วยความอดทนและการรักตนเอง เราจะรู้สึกเป็นศูนย์กลางของการบูรณาการ และสอดคล้องกับแก่นแท้ของจิตวิญญาณและความจริงของเรามากขึ้น เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮอาโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยบูธเดย์